ต้องเริ่มจากขายาวก่อนเลยเหรอ
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้ก็มาถ่ายข้างนอกนะผมไม่อยากรบกวนคนในบ้านครับแล้วก็วันนี้จะมาทำคลิป Q&A กันนะครับผม วันนี้ มีทั้งหมด6คำถาม ถึงแม้ที่ในคลิปที่บอกว่ามันจะมี10คำถามแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม6คำถามก็ได้ไงอีก4คำถาม ดีครับผมคำถามแรกครับ จากคุณพันบันจุด exe ใช่ไหม พันบันจุด exe ใช่ครับ ถามว่าชอบกินอะไร ผมชอบกิน ข้าวเหนียวไก่ย่างใช่ผมชอบกินมากแล้วก็ชอบกิน เป็นพวกแบบ ปูอัดผมก็ชอบนะผมชอบแต่ที่ชอบที่สุดก็ข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับใช่เขาถามว่าชอบกินอะไรข้าวเหนียวไก่ย่างกับ ปูอัด ต่อไปครับของคุณ Irish2HD ครับไอคนนี้เขาจัดเต็มมากครับถามมาตั้ง3คำถามนะครับผม คำถามแรกนะครับเขาถามมาว่า ชอบเล่นอะไรมากที่สุดที่ผมชอบเล่นก็คือ เฮ้ยเล่นอะไรมากที่สุดลืมไปเขาบอกว่าบอร์ดเกมด้วยนะบอร์ดเกม ที่ผมชอบเล่นก็คือบันไดงูนะครับผม ต่อไปแล้วก็เขาถามว่าใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร iPhone 11 ไงเลยครับ iPhone 11 ใช่ ไม่รู้อีกเหรอปล่อยคลิปไปตั้งนานแล้วใช้ iPhone 11ต่อไปนะครับผม วันเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดวันที่1ตุลาคม2551ครับผม ใช่แถมเดือนกับปีด้วย ต่อไปคุณสุดท้ายครับออสการ์ ฮีรวิทย์นะครับผม เขาถามผมมาว่า ชอบเล่นอะไร เล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นเกม ใช่เล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นเกมถูกต้อง อันดับสุดท้ายครับ ความฝันสูงสุดคืออะไร อันนี้50ไม่ค่อยแน่ใจแล้วก็คือ อยากเป็นหมอนวดใช่หมอนวดแหละหมอนวดเขานวดเฉพาะขาแล้วก็เท้า ก็จบแล้ว นี่คือลายมือครับ เขียนอะไรไม่รู้แต่ผมอ่านออกแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ ก็กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ ไปละ